ถ้าพูดถึงความคุ้มอ่ะเราเห็นว่าเขาใส่ตัวหมึกไข่ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็แบบกุ้งโอ้โหของแซลมอนหรืออะไรเนี่ยคือล้นถ้วยมากผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าสายยำเนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะผมกำลังจะเดินทางไปที่ประจวบคีรีขันธ์ต้องบอกว่ายำ สามพัน บาทมัน สามพัน เลยนะเว้ยอะไรจะขนาดนี้ ปกติเนี่ยผมเนี่ยจะกินยำเนี่ยประมาณเต็มที่นะที่ผมเคยเจอห้าร้อยบาทไม่เจอไปมากกว่านี้แต่เนี่ยร้านเนี้ย สามพัน แต่เขาดังมากนะดังจนแบบมีคนหิ้วข้ามจังหวัดเลยอะหิ้วแบบไปขายกรุงเทพอย่างเงี้ยมีคนรับหิ้วเลยนะอ่ะขอแจ้งข่าวนิดนึงฮะเดือนสิงหาคมเนี่ยผมจะมีจัดงาน Meet and Greet นะครับผมซึ่งในงานเนี่ยผมจะกินแบบเรียวๆให้ดูเลยแล้วก็มีกิจกรรม Eat แหลกด้วยให้เพื่อนๆมา Eat แหลกกับผมนะครับซึ่งงานนี้ plan เอาไว้นะว่าจะจัดประมาณเดือนสิงหานะแต่ว่าต้องดูก่อนว่าตอนนั้นน่ะเออสถานการณ์จะดีขึ้นหรือยังไงผมจะแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับผมอ่ะใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมนะครับแต่รายละเอียดของกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกันเนาะนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปร้านยำ สามพัน กันดีกว่า นี่เราถึงเรียบร้อยนะฮะตรงถนนคนเดินนะครับอำเภอเมืองนี่เขาอยู่เลียบชายทะเลเลยร้านเจ๊หนึ่งยำแซ่บตามปากเดี๋ยวเราไปหากันปะมาดิ จะพาไปดูฮะว่าทำไมถึง สามพัน สแกนก่อนเข้าครับผม อ่าเนี่ย ผมเจอแล้วผมเจอแล้วครับ เต็นท์ดำๆ มาถึงแล้วเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนี่เจ๊หนึ่งเลยใช่ป่ะอ่าเนี่ยเจ๊หนึ่งเลยอยู่กับเจ๊หนึ่งตัวเป็นๆไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้
ใช่ค่ะ จริงเหรอคะ
จริงค่ะเออจริงเหรอคะจริงสิคะถามถามนิดนึงถามนิดนึงครับนี่ขายมากี่ปีแล้ว
ว่า เข้าปีที่หกแล้วค่ะ
โอ้ยหกปีนี่
ใช่ก็คือพี่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแต่ว่าขายเรื่อยๆใช่
ขายได้เรื่อยๆเออเห็นคนเขาบอกว่า สามพันอ่ะไอยำ สามพัน มันคืออะไรอ่ะ
จริงๆนะคะในป้ายมันมีเจ็ดสิบบาท
มีเจ็ดสิบบาทด้วย
แต่ทีนี้จริงๆพี่หนึ่งยำตั้งแต่ห้าสิบบาทจนถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ค่ะ
มีมีตั้งแต่ห้าสิบบาทจนจนกี่พันนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะก็คือยำยกร้าน
อ๋อยำยกร้านนี่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ใช่ค่ะก็คือลูกค้าไม่รู้จะทานอะไรอ่ะก็คือพี่หนึ่งก็เลยพูดเล่นๆว่าเออทุกอย่างเลยลูกค้าสั่งจริงก็ต้องทำจริง
ทุกอย่างเลย อ๋อแล้วมีคนสั่งแพงสุดเท่าไหร่ฮะ
พันสองร้อยห้าสิบบาท
พันสองร้อยอันใครบอก สามพันวะ
สามพัน
โคตรยำสองชุดยังไง
อ๋อเขามีโคตรยำสองชุดแล้วก็เป็นพิเศษค่ะ
อ๋อ มันไม่ได้ สามพัน แบบนั้น ไอ้ สามพันเนี่ยผมไม่ได้ยินข้อมูลจากไหนไม่รู้ แต่อันนี้มาถามเจ๊หนึ่งจากปากแล้วก็คือเขาสั่งเต็มที่แค่พันสองเอง แต่เขาสั่งหลาย ๆ ที่กลับไปกินที่บ้านด้วยเออหลาย
อ่าหลายๆเมนูหลายๆเมนูรวมกัน
ๆเมนูมาเลยถึง สามสี่ พันนะอ่ามีมีอะไรบ้างเครื่องของเจ๊หนึ่งแนะนำหน่อยครับ
อ่าแต่ ก็คือเน้นหลักก็คือปูม้านะคะ
อันนี้เป็นปูม้า
อ่าปูม้าสดกุ้งสดค่ะ
ปูม้าสดกุ้งสด
หอยแครง
หอยแครง
ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
ไข่ปลาเรียวเซียว
แล้วก็ไข่แมงดา
ไข่แมงดา
แล้วก็หมึกไข่นะคะ
นี่ขอดูดูไซส์หน่อยดูไซส์หน่อยเจ๊หนึ่งหยิบให้ดูหน่อยหมึกไข่แบบ
เป็นอันนี้เป็นอันนี้ประมาณสองตัวโลค่ะ
ปลาแซลมอนด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งสุกเมื่อกี้มีกุ้งสดกุ้งสุก
สำหรับคนไม่ทานดิบนะคะเราจะมี
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานดิบ
อ่าแล้วก็มีส่วน
อ่า
signature ที่แยกออกมาก็คือมีหมูยอนะคะ
อันนี้เป็น signature แยกมีหมู
ใช่
มียำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ปกติที่หนึ่งนะคะมียำทั่วไปก็คือยำอ่าข้าวโพดมะม่วงไหลบัวเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าใส่
ครับ อืม
ก็คือเป็นทะเลรวมสดสุกแล้วแต่ลูกค้าก็มียำหกไข่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแต่ อ่าฮะอ๋อคำว่ายกร้านนี่คือมีอะไรก็ใส่มาหมดเลยอันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าพันหนึ่งใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ signature หลักใช่ค่ะ
อันนี้พันหนึ่งยำที่ใส่ทุกอย่าง
แล้วก็ signature หลักๆก็คือหมึกไข่ยำแซ่บเราจะมีข้าวคั่วที่เราคั่วเอง
หมึกไข่อันเนี้ยเจ๋งเลยนะ อันนี้คือเจ๋งเลยนะฮะ มีเผ็ดกี่ step
อ่า step แบบเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
step แบบย่อมๆเนาะ
ย่อมย่อมแบบเอาแบบน่ารักน่ารักนะน่ารักน่ารัก
เบาๆน่ารักค่ะอนุบาล
อนุบาลด้วย
กลางๆขึ้นมาหน่อยประถม <laughs> แล้วก็มีมัธยมมหาลัยนี่โคตรเผ็ดค่ะ
ครับ มีประถม มัธยม โอ้มหาลัยเผ็ดใช่ไหมงั้นผมเอาแบบเผ็ดไปเลย เป็นสิ่งที่ผมชอบวันนี้ผมจะสั่งนะฮะหมึกไข่แซลมอนกุ้งสด
<laughs> อ่ะฮะ
ไข่ปูไข่แดงไข่เยี่ยวม้า
ปูแล้วก็ ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
เอาเท่ากับพันหนึ่งเลย
อ่ะ
พันหนึ่งของเจ๊หนึ่งอ่ะ เออ เอาเอาเอาเป็นจาน เอาเป็นเท่านี้ ใครที่มาร้านเจ๊หนึ่งเนี่ย เราสามารถเลือกตามที่เราชอบเลยนะ ยำแบบไหนเนี่ยเราเลือกเฉพาะสิ่งที่เราชอบนะครับ
เดี๋ยวทำ ก็มีคนหิ้วรับหิ้วค่ะแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เลยไม่มีการรับหิ้ว
อ่า อ๋อ
แต่สามารถทักเฟซเจ๊หนึ่งเข้ามาส่วนตัวเจ๊หนึ่งจัดส่งให้โดยเป็นทางร้านจัดส่งให้เองนะคะ
อ๋อเหรอ มีทางร้านจัดส่งเองด้วยสุดยอดครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ทำเพจไว้นะ
หมึกคือแบบเป็นเขาบอกว่าหมึกไข่ของเขาเนี่ยเป็น signature ที่นี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแบบตัวแบบ แน่นๆ ใหญ่ ๆ เลยฮะ โอ้ย
มันเยอะไงคะ
เฮ้ยมันเยอะจริงนะ ใครบอกว่าพันหนึ่งเข้ามาแบบกุ้งสองตัวไม่ใช่นะ เต็มแบบกระมังนะถ้วยนะครับ
บ้านบ้านผมไม่ได้เรียกถ้วยแล้ว
ผมนึกว่าที่นึกว่าฝาครอบไมโครเวฟอะที่ไปอุ่นอะ ฝาครอบไมโครเวฟอะมืออุ่นข้าวแล้วเอาไปครอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำไมยืนยังไม่ได้ทันชิมแต่น้ำลายมันออกมาเต็มคอเต็มปากเลยครับ โอ้
นี่ยังไม่หมดนะคะยัง
เขาไม่ได้มาถ่ายเทปแล้วว่าเฮ้ยเขามาให้ใหญ่เท่านี้นะ
ใช่ค่ะก็
เขาก็ให้อย่างนี้อยู่แล้วนะก็บอกแล้วว่า
ใช่ค่ะมันเป็นราคาหน้าร้าน
ราคากับคุณภาพและปริมาณมันก็นะ
เต็มที่ค่ะ
บ้าไปแล้ว เฮ้ย คุ้มแหละ เชื่อผมคุ้มแหละ เออ
อันนี้คือแถมนะให้ชิมเพราะว่าพี่บอกว่านิดนิด
โอ้อันนี้อันนี้เขาแถมเขาบอกนะเห็นป่ะอันนี้สิ่งที่เขาแถมเขาบอกว่าแถมแต่อันไหนเขาประมาณจริงก็จริงนะครับ
อย่างเงี้ยอ่ะลองถือดูค่ะว่าสามกิโลถือไหมคะ
โอ้โห
ปกติมันจะมีปูม้ามีอะไรพิเศษอันนี้พี่หนึ่งเบิ้ลเบิ้ลทุกอย่างให้หมด
ชื่อคือมันหนัก นะตรงนี้ประมาณสามโลได้หนักถือเรื่อยๆเริ่มเมื่อยแล้ว มาฮะยำเจ๊หนึ่งนะครับเจ๊หนึ่งยำตามปากคือแซ่บตามปากของเขาก็คือประมาณว่าอยากจะสั่งอะไรอ่ะสั่งเข้าไป นี่อร่อยอ่ะ
ก็นัวดิ
อืมอร่อยมาก ผมชอบยำรสอย่างเงี้ย ยำของร้านเจ๊หนึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นนะบางร้านยำเนี่ยเขาจะใช้เป็นพริกขี้หนูใช่ป่ะแต่ร้านเจ๊หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นพริกป่นพอกินเข้าไปมันอร่อยนะมันไม่ใช่แบบมันคนละ feel กับกินยำที่เป็นพริกขี้หนูอะพริกขี้หนูมันจะมีความหอมอยู่ใช่ไหมแต่ความพริกป่นอะความนัวในน้ำมันเยอะกว่าในความรู้สึกผมนะ มันมีไข่ปูผสมไข่แมงดาครับผม แซ่บหลาย After ยำก็มีจุดเด่นซึ่งรู้อยู่แล้วว่าความอร่อยของ After ยำเนี่ยอร่อยมากอยู่แล้วอันนี้ไม่มีใครเถียงนะเพราะว่าผมเนี่ยไปพัทยาทุกทีถ้าผมไปพัทยาผมจะกิน After ยำตลอดแต่อันนี้ไม่เกี่ยวถ้ามาประจวบเนี่ย เฮ้ยเจ๊หนึ่งได้เลย อืมถ้าพูดถึงความคุ้มอ่ะเราเห็นว่าเขาใส่ตัวหมึกไข่ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็แบบกุ้งโอ้โหของแซลมอนหรืออะไรเนี่ยคือล้นถ้วยมากผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ สายยำไม่ควรพลาดร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเลยนะครับเจ๊หนึ่งยำแซ่บ ตามปาก นี่ตะกี้เจ๊หนึ่งยกอันนี้มาให้เอามาให้ลองเป็นอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ายำแซ่บแต่คล้ายๆลาบมีใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูไปฮะ อืม feel เหมือนเรากินลาบเลยอืมรสชาติดีนะ มันหอมข้าวคั่วนะครับ แต่แต่ว่ามันยังมีความที่เป็นรสชาติของน้ำยำอยู่ แต่พอใส่ข้าวคั่วไปปุ๊บอะมันจะทำให้ feel แบบมันหอมข้าวคั่วเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมว่าดีนะ บายฮะ หมึกไข่เขาอะ ผมบอกเลยว่าดี หวานแล้วก็ตัวไข่แบบอร่อยอร่อยเลยอร่อยเลย ผมชอบกินหมึกไข่แบบ ส่วนตัวผมชอบกินหมึกไข่แบบเนี้ย นี่ฮะวันนี้ต้องบอกนิดนึงว่ายำที่ร้านเจ๊หนึ่งยำแซ่บตามปากเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมให้เลยถ้าเกิดเต็มสิบคะแนนอ่ะผมให้เก้า
อีกหนึ่งไปไหน
ไก่บ้านหักนิดนึงแต่ว่าอร่อยจริงๆนะเห็นยำแบบนี้ผมขอแก้ให้เขานิดนึงคือเขาไม่ได้แบบเฮ้ยราคา สามพัน ไม่ใช่นะคือใส่แบบเต็มเนี่ยคือที่เขาเคยใส่ได้เนี่ยคือประมาณพันหนึ่งเองแต่ว่าคนที่เขากิน สามพัน เนี่ยเขาสั่งกลับบ้านนู่นนี่นั่นเยอะอย่างวันนี้ผมกินกินไปหลายพันเลยผมบอกเลยว่าทั้งสั่งกลับบ้านเนี่ยหลายพันเลยกี่พันนะ
ห้าหกพันทีมงานด้วย
ห้าหกพันใช่ป่ะ แต่มันขาดไม่ได้มันขาดอีกพันห้า จริงๆ
ขาดอะไรอีกพันห้า
ขาดพันห้านี่ครับผมนี่ให้ดูเลยนี่เลยครับผมซิตมาตะแคนโปรเทคนะครับผมนี่ชาวอีทแหลกนี่คุ้นเคยกันดีเลยนะฮะแนะนำไปหลายคลิปแล้วด้วยนะครับต้องบอกเลยเนี่ยว่า พันห้าร้อย พี พี เอ็ม เนี่ยเขาใส่ฟลูออไรด์ในสูงที่สุดในตลาดที่เขาจะสามารถใส่ฟลูออไรด์ได้เลยต้องบอกเลยว่าสามารถป้องกันฟันผุได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะคือต้องบอกว่ามันมีหลายสูตรมากเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบใช้นี่เลยครับผมไอซี่มินนะฮะมันเย็นสดชื่นสบายปากมากและทีมงานผมก็ใช้ด้วยอาบีใช้สูตรอะไร
นี่ผมใช้สูตรแม็กซี่คูล
แม็กซิโกทำไมถึงชอบสูตรนี้
เพราะว่ามันเย็นขั้นสุด เวลาแบบง่วงๆใช่ป่ะ เราตื่นมาปุ๊บเรากินจะ
เออ <laughs> กินยาสีฟันเลย
ไม่ใช่ เราเราแปรง
อย่ากินนะครับน้องๆ
อย่ากินนะยาสีฟันกินไม่ได้นะ
ไม่เราแปรงสูตรเนี้ยมันจะตื่นเลย
อ๋อมันมันมันเย็นอ๋อมันจะเย็นใช่ไหม
แบบสูตรคั่ว
ขั้นขั้นสุดเลย
ใช่
ร้อนๆเนี่ยแปรงหนาวเลย
ใช่
สุดยอดอ่ะแล้วอย่างอย่างป๊อปอะป๊อปชอบสูตรไหน
อ๋อต้องไอซี่มิ้นท์สิครับ
ไอซีมินสูตรเนี้ย
ใช่อยู่
ทำไมต้องเลียนแบบกูอะ
ก็อยู่บ้านเดียวกับพี่ไง
<laughs> อ๋อคือพี่ชอบใช้สูตรนี้ก็ต้องใช้สูตรนี้อ่ะอย่างแก้มอะ
ใช่ใช่
ชอบใช้สูตร Cherry Blossom
ทำไมถึงใช้ Cherry Blossom
เพราะว่ามันเป็นสีชมพูไงเหมาะกับผู้หญิงแล้วมันก็หอมซากุระด้วย
อ่ะ อ๋อเป็นผู้หญิงสีชมพูหอมซากุระใช้
ใช่วิธีเลือกของใช้ก็แค่นี้เลย
Cherry Blossom แค่นี้เลยถ้าถามบอสดีไหมเพอบอสไม่ค่อยแปรงฟันนะนะ
เอ้ย
อ๋อเราเล่นแล้ว อ๋อบอสบอสชอบใช้สูตรอะไร
จริงๆเอาจริงๆชอบสปริงมิ้น
ชอบสปริงมิ้นท์ทำไมถึงชอบสปริงมิ้นท์
หอมใบมิ้นท์ดิ
อ๋อเหมือนหนึ่งหอมมิ้นท์หอมใบมิ้นท์ คือไม่อยากเหมือนคนอื่นแหละอ่าขอบใจบอสมากอ่าเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าถูกมากนะครับแค่สี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นได้ พันห้าร้อย พี พี เอ็ม เลยนะครับผมต้องบอกนะครับว่าเออตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ค่อยดูแลช่องปากเท่าไหร่กับปัญหาฟันแต่ฟันจะผุเยอะมากๆผมก็แอบเป็นห่วงคนในครอบครัวผมนะผมเลยให้คนในครอบครัวได้ใช้สิ่งที่ดีนะครับผมในการดูแลช่องปากคุณนะฮะอ่ะฮะเพราะฟันผุเนี่ยมันไม่ได้แค่ไปอุดแล้วมันหายนะฮะมันยังเป็นที่ตามมาอีกหลายๆโรคเลยนะจริงๆผมอยากให้ดูแล ช่องปากดีๆนะเพราะฟันแท้ของคนเรามันมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับผมครับผมงานสุขภาพที่ดีเนี่ยเริ่มได้จากช่องปากนะครับก็ช่วยให้ซิสมามาช่วยดูแลแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับว่าจะมี meet and greet ขึ้นนะครับที่ผมเนี่ยกับซิสเทมานี่ร่วมกันจัดนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับผมกับแคมเปญที่ชื่อว่า Meet and Greet โคตรพีทอีทแหลกนะครับผมต้องการผู้โชคดีแค่ สิบ คนนะครับผมสำหรับมากิจกรรมนี้และบอกเลยว่าในงานนี้ผมจะเตรียมอาหารอร่อยๆไว้ให้กับ เอฟ ซี ที่มางานนี้ของผมนะอย่างเต็มที่แน่นอนนะฮะอ่าแล้วยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะฮะแต่ที่สำคัญไฮไลท์ในงานเลยนะฮะมี challenge กับพีทอีทแหลกด้วยผมอยากรู้ว่า เอฟ ซี พีทอีทแหลกเนี่ยทานกันเก่งแค่ไหนนะครับอันนี้อยากจะบอกเลยนะฮะโดยมีกติกาดังนี้ฮะกติกาง่ายๆนะครับผมเพียงแค่แชร์คลิปนี้ที่ on แฟนเพจ Facebook พีทอีทแหลกนะฮะไม่ใช่ใน YouTube นะครับพร้อมเปิดเป็นสาธารณะนะฮะและก็โพสต์รูปตัวเองคู่กับผลิตภัณฑ์ของซิสเทมาชนิดไหนก็ได้ใต้คลิปนี้นะฮะพร้อมบอกเหตุผลว่าซิสเทมาช่วยให้คุณกินให้สุดได้อย่างไรและทำไมถึงอยากมาร่วม Meet and Greet กับพีทนะครับพร้อมแท็กเพื่อนที่คุณจะพามาร่วม Meet and Greet จำนวนหนึ่งคนคนที่โพสต์ได้ถูกใจผมที่สุดนะฮะและทำถูกกติกาจะได้รับเลือกให้เป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าร่วมงาน Meet and Greet กับผมจำนวน สิบ ท่านนะครับพร้อมกับเพื่อนที่คุณแท็กมาด้วยนะฮะโดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีหน้าแฟนเพจ Facebook พีทอีทแหลกในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีไงเดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อที่เพจ Facebook ของผมเองนะครับแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องวันเวลาเนี่ยผมแค่ตั้งแผนคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ผมอีกทีนะครับผมไงก็อยากให้เข้ามาร่วมงานและก็มาร่วมกิจกรรม Meet and Greet นี้เยอะๆนะครับผมผมก็ฝากไว้หน่อยแต่ต้องบอกว่าครั้งนี้แล้วแต่สถานการณ์ว่าบ้านเมืองเนี่ยโรคระบาดอะไรมันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นแค่ไหนยังไงผมจะประกาศหน้าแฟนเพจ Facebook พีทแหลกอีกทีแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมช่วงนี้ก็โรคระบาดเยอะหรืออะไรยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนี่ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ see you ไปฮะ
พีทจะกินให้สุดแล้วหยุดที่